สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยาบาลพี่บัวค่ะ
ค่ะ และคุณหมอเฟิร์นค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังหรือ Skin Prick Test ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังคืออะไรค่ะ การทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะ ก็คือการที่เรานำน้ำยาที่สกัดจากสารก่อภูมิแพ้มาทดสอบบริเวณผิวหนังของคนไข้ค่ะ ซึ่งการทดสอบชนิดนี้นะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ค่ะ ข้อดีก็คือสามารถทำง่ายนะคะ มีความไวและความจำเพาะสูง ราคาไม่แพง และที่สำคัญค่ะ สามารถแปลผลได้ทันทีค่ะสำหรับประโยชน์ของการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังนะคะ หนึ่งก็คือคนไข้ก็จะได้รู้ว่าอาการแพ้ที่เกิดขึ้น มีสาเหตุมาจากสารก่อภูมิแพ้นั้นจริงหรือไม่ค่ะ และอันดับสองนะคะ เมื่อรู้แล้วว่าสารก่อภูมิแพ้ของคนไข้คืออะไร จะได้นำไปสู่การหลีกเลี่ยงได้ถูกต้องค่ะ ก็จะทำให้อาการภูมิแพ้ของคนไข้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับก่อนการทดสอบนะคะ ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง งดรับประทานยาฮิสตามีน เช่น ยาแก้แพ้ แก้หวัด ยาลดน้ำมูก อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ก่อนมาทำการทดสอบค่ะ สอง งดทายาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์บริเวณตำแหน่งที่ทำการทดสอบอย่างน้อยสองสัปดาห์ค่ะ สาม ในวันที่มาทำการทดสอบ ผู้ป่วยต้องสบายดี ไม่มีอาการเป็นไข้ค่ะ สำหรับลำดับถัดไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำ Skin Prick Test กันค่ะ ขั้นตอนการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนัง Skin Prick Test ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ทำความสะอาดบริเวณผิวหนังที่ต้องการทำการทดสอบ ขั้นตอนที่สอง ใช้ปากกาเขียนชื่อสารที่จะทำการทดสอบค่ะ ขั้นตอนที่สาม ใช้สารก่อภูมิแพ้ หยดบริเวณผิวหนังค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ใช้ปลายเข็มสะกิดผิวหนัง จุดละประมาณ หนึ่ง วินาทีค่ะ ระหว่างทำการทดสอบ อาจมีผลทำให้เกิดอาการคัน บวม แดง ห้ามให้ผู้ป่วยเกา เพราะจะทำให้เกิดการแปลผลที่คลาดเคลื่อนได้ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการวัดและแปลผลค่ะ รอจนครบ สิบห้า นาทีนะคะ คุณหมอจะทำการแปลผลว่าผู้ป่วยมีภาวะแพ้สารใดบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับข้อปฏิบัติตัวหลังจากการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังค่ะ หนึ่งก็คือบริเวณที่ทดสอบอาจจะมีผื่นนูนคันได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการเกา หากมีอาการเยอะให้ประคบเย็นหรือทายาลดอาการคันได้ค่ะ สองนะคะ บริเวณผื่นที่เกิดขึ้นอาจจะมีอาการประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ให้รอจนหายเองค่ะ และสุดท้ายค่ะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ
หากผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หน่วยโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ